สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ ใครได้ดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งบ้างครับ ตอนที่น้องนอนหลับ แล้วพ่อโจเนี่ยได้แอบถ่าย ทุกคนได้ยินเสียงแว่วๆไหมเป็นเพลงในรถนะครับ นั่นก็คือเพลงเจ็บแบบบ่เท่นั่นเองถ้าใครสังเกตฟังนะครับ จะเป็นเพลงใหม่ของบอสโจที่หลุดออกมาครับทุกคน ล่าสุดนะครับหลุดออกมาอีกแล้วนั่นก็คือพระเอก MV นะครับของเพลงนี้นั่นก็คือน้องโบวัชระแล้วก็น้องก้อยชาลินีนั่นเองทุกคน แล้วก็เพลงนี้นะครับได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแสดง MV ด้วยนะครับ MV นี้อุ้มว่าปังแน่นอนนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยต่างเฝ้ารอนะครับสำหรับเพลงจบแบบบ่เท่นะทุกคน เมื่อวานก็คือหลุดท่อนฮุกมาแล้วนิดนึงอาจจะฟังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็มีมาเม้นสงสัยอยู่ว่าเพลงนี้ใช่เพลงใหม่ของบอสโจหรือเปล่านะครับ ใครที่อยากฟังก็ไปตามหาดูกันได้เป็นคลิปที่บอสโจเนี่ยได้ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งในรถนะครับ แต่เพลงในรถที่เปิดน่ะคือเพลงใหม่ของบอสโจทุกคนนะครับ ทุกคนบางคนก็หลุดโฟกัสไปที่เพลงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามกัน ได้ยินข่าวว่าเป็นน้ำเพชรสตูดิโอนะครับเป็นคนถ่าย MV สุดปังอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอติดตามเลยเดี๋ยวพี่อุ้มจะมา recap เพลงจบแบบบ่เท่ของบอสโจเร็วๆนี้นะครับ เห็นว่าจะปล่อยวันที่ 27 นี้ทุกคนนะครับ รอฟังอีกแน่นอนอุ้มว่าติดหนึ่งในมาแรงอีกแน่นอนนะครับ